สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ ผมกับสาวนครพาเลาะกับสิพาพี่พาน้องมา กราบนมัสการองค์พระธาตุพนมครับผม
นมัสการ ค่ะจะสิ้นปีแล้วจ้ะพี่น้องคะมาทำบุญส่งท้าย ปีใหม่ค่ะ ไปทำบุญ
ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็
ส่งท้าย
รอต้อนรับปีใหม่ครับผม ก็เลยสิพาพี่พาน้อง
ค่ะ
มา นมัสการองค์พระธาตุพนมนำกันครับผม
มาเบิ่งบรรยากาศนำกันด้วยจ้าพี่น้องคะพี่น้องคึกคืนขนาดเลยค่ะ คนมาจากต่างจังหวัดเยอะมาก
ครับ
หาที่จอดไม่ได้เลยจ้า
เพิ่นกะ
แต่ อากาศดีอีก คนก็เลยเยอะค่ะ
กะอากาศกะเย็นครับมันก็เลยพอดีครับ การมา วัดมานี่แหละครับผม ไปครับพี่น้อง เอาเข้าไปชมด้านในกันเลยครับ
ไปค่ะ
ครับผม ส่วนนี้ก็เป็นของใหญ่ ครับ ของใหญ่ อยู่วัดพระธาตุพนมของเฮาเนาะครับเนาะ ยูทูบเบอร์ตัวน้อยครับ
ครับ
นี่คืออะไรรู้ไหม
กองใหญ่
กองใหญ่แล้วไม่ใช่คล้องใหญ่เหรอ กองใหญ่หรือคล้องใหญ่เอาให้แน่
ของใหญ่
ของใหญ่
ตาเลือกให้น้องหน่อยครับ
มีแต่ชุดสวยๆนะครับพี่น้องครับผม มาเบิ่งเด้อครับเด้อ เสื้อผ้า มาถึงแล้วนี่ครับตั้งที่มีเสื้อผ้าชุดนี้เลยนะครับพี่น้อง
มีไอ้นี่ด้วยนะ
ครับสวยไหมครับ
มีไหลเรือไฟไหนลายน้องรู้เลย
สวยมาก
อันนี้ไหลเรือไฟนะคุณ
ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจเสื้องามๆแบบนี้ก็อยู่ด้าน ด้านทิศใต้เนาะครับเนาะ เอาทิศเหนืออ๋อด้านทิศเหนือนะครับผมด้านทิศเหนือขององค์พระธาตุพนมเนาะครับเนาะ นี่ครับอยู่สามแยกพอดีพี่น้องท่านใดสนใจเสื้อผ้างามๆนะครับเด้อ ครับลูก โอ้ ยูทูบเบอร์ตัวน้อยได้ชุดหล่อแล้ว เอาไหมครับ เอาเลยครับเอาไปจ่ายตังค์ไป
สรุปน้องเอาสีไหนครับ
เอาเจ้าสีไหน
ต้องเอาเนาะเนาะ
ครับมื้อนี้เป็น มื้อส่งท้ายปีเก่าครับผมมาทำบุญมานมัสการองค์พระธาตุพนมของเรา
น้องชอบสีนี้แล้วมันบอกแม่จ่ายเงินแล้ว
ปีหน้าก็สิได้
โอ้ยเนาะ
อยู่ดีมีแห้งครับสิได้อยู่เย็นเป็นสุข มีแต่โชคแต่ลาภครับผม สิ่งใดบ่ดีก็ขอให้ผ่านไปกับปีเก่านะครับเนาะ นี่ครับทางนี้ก็งามครับผม งามงามงามครับ สามสาวสามสาว หากระขึ้นบันไดมากครับผม
นั่นน้ำของใคร มีปลาร้ามันเป็นน้ำของเขา
สามสาวกับสองบ่าว หยอดตู้ บำรุงพระพุทธศาสนาครับพี่น้องค่าน้ำค่าไฟ มาบูชา ดอกไม้ธูปเทียนครับ มื้อนี้ก็คนหลายครับครับพี่น้อง แต่มื้อนี้อัน มื้อนี้ลมเย็น คนหลายครับ ส่งท้ายปีเก่าครับพี่น้องคนหลายคนมาทำบุญหลายครับ ครับตอนนี้เฮาก็เข้ามาใน องค์พระธาตุพนมแล้วนะครับเนาะพี่น้องเบื้องด้านในครับผมเมื่อกี้เฮายังอยู่ด้านรอบนอกครับ ตอนนี้รอบในครับผม ของสักการะบูชาก็หลายครับ มาครับพี่น้องเฮาเข้าไปด้านใน รอบๆองค์พระธาตุพนมของเฮาเนาะครับเนาะ ไปครับไปทำบุญนำกันครับผม ครับด้านใน พระธาตุพนมครับพี่น้อง อันนี้ขนาดยังบ่ถึงงานพระธาตุพนมนะครับ ยังบ่ถึงงานนมัสการองค์พระธาตุพนมเลยครับเนี่ย หลายครับ ถ้าเกิดอากาศแดดร้อนๆแดดร้อนๆเราก็ยังย่างได้นะครับ เพราะว่ากระเบื้อง ที่ด้านในองค์พระธาตุพนมนี่เพิ่น เป็นกระเบื้องแบบ ทนความร้อนครับบ่เก็บความร้อนไว้กับตัว เวลาเราเหยียบเราเดินนี่ก็ บ่ร้อนครับ เนี่ยเพิ่นมาปูใหม่ หว่างปีสองปีนี่แหละครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นกระเบื้องที่แกรนิตแล้วร้อนครับผม เป็นกระเบื้อง ที่เพิ่นเปลี่ยนมาใหม่เนาะครับเนาะเพื่อให้พุทธศาสนิกชน เข้ามาไหว้ องค์พระธาตุพนม เข้ามานมัสการองค์พระธาตุพนม สิได้บ่รู้สึกร้อน ยาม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 เราเดินยามเราย่างครับผม ครับ เราก็ออกมาด้านนอกแล้วเราก็มา ชมนะครับ พระแล้วก็ ครับนี่ครับ กอง เมื่อกี้เราเจอของใหญ่แล้วบัดนี้เรา กองใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ อันนี้เป็นประตูแกะสลักครับผม ประตู แกะสลักประตูหอพระแก้วครับ มีทั้งหมดสามบาน นี่ครับผม สวยงามครับ ครับผมส่วนตรงนี้ก็เป็นครับ ปู่พญานาคเวสสุวรรณโอรังคพิทักษ์เนาะครับเนาะ นี่ครับ ที่อยู่ด้าน ด้านทิศใต้ขององค์พระธาตุพนมครับผม ด้านนี้คือด้านทิศใต้เนาะครับเนาะ ครับผมวันนี้ผมกับสิพาพี่พาน้องมา ชมเอ่อ สถูปองค์เดิมองค์พระธาตุพนมเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไปครับเข้าไปชม ใกล้ๆกันครับผม ครับ เข้ากับเขามาถึงด้านในแล้วครับพี่น้อง ไปผมสิพาพี่พาน้องเข้าไปชม องค์พญานาคที่กำลังก่อสร้างอยู่ครับผม ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะครับเนาะ ท้าวเวสสุวรรณครับ ครับผมสำหรับ คลิปนี้เฮาพาพี่พาน้องมานมัสการองค์พระธาตุพนมกะ นาทีพอสมควรแล้วครับผมบัดนี้เฮาก็สิได้กลับบ้านแล้วครับ เนาะครับเนาะ
ค่ะก่อนจากกันคลิปนี้ก็ขอฝากช่องสาวนครพาเลาะหน่อยเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนหน่อยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เซตบัดนี้บ่เท่แล้วหรือ
บ่เท่แล้วบัดนี้เฮ็ดได้เด้บัดนี้
ลงโซเชียลบาท
ยูทูบเบอร์ตัวน้อย
เมื่อยหลาย